สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Feed and Grow นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยได้เก็บสะสมเหรียญถึง 70 เหรียญแล้วด้วยกัน แล้ววันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชุบเลี้ยงเจ้าฉลามเสือตัวใหญ่ ให้ครองทะเลนี้ให้ได้เลยค่ะ เรื่องราวจะเป็นไงต้องไปติดตามชมกันเลยชวบอ๋อ นี่ฉันเดินทางมาไกลแค่ไหนแล้วเนี่ย ร่างกายของฉันยังดูเล็กอยู่เลยพ่อของฉันเป็นฉลามวาฬตัวใหญ่ นี่เราเจออาหารแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไรนั่นอะไรเฮ้ยไม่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 
อานี่อานี่
งามโอ้โหโอ้โหกัดแค่ทีเดียวผมก็ตายแล้วไม่จำเป็นต้องกัดเยอะขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ยแกดูดินั่นมันตัวอะไรนะโอ้ยแถวบ้านเรียกฉลามไงหนีแล้วพวกเรา
โอ้ยหนีไม่ทันแล้วหนีไม่ทันแล้วโอ้ยไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะคะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยแป้งเล่นเจ้าปลาตัวเล็กค่ะกว่าจะกัดทีนะคะโอ้ยใช้เวลากัดหลายรอบเหมือนกันเอาล่ะตอนนี้เราจะไปท่องโลกกันนะคะดูเหมือนว่าทะเลที่นี่เนี่ยจะมีสัตว์ร้ายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยโอ้โหเจ้าปลาหมึกเจ้าปลาหมึก
สควิดดี้ ขอตัวขึ้นไปบนบก
ขาตัวโอ้โหได้นะตัวอุ้ยตัว อย่าพี่ครับพี่ครับอย่า
มันกัดเยอะมันกัดแรงมันกัดแรง
มานี่สู้กันสู้กันโอ้โหจะไม่ไหวแล้วจะตายแล้วอีกนิดเดียวฉันจะตายอยู่แล้ว อย่านะสะสมเหรียญนานมากสะสมเหรียญนานมาก ยังไงยังไงจูลินทรีและโตปาซีรัส เอาดูซิว่าใครจะชนะ และตอนนี้นะคะโอ้โห เอ้ย
เอ้ยอย่า
ขอกินเนื้อก่อนขอกินเนื้อก่อน เอาเนื้อมาไอ้เจ้าหัวขโมย
โอ้โหเป็นฉลามนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ขอออกไปจากเจ้ากลุ่มปลาสีเขียวนี่ก่อนดีกว่านะคะดูเหมือนว่าเจ้าปลาพวกนั้น
ว่าอะไรนะ
ฉันก็เป็นฉลามที่นี่เหมือนกันเว้ยมันไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอ
มันจะบ้ามากไปแล้วแกคิดได้ยัง
โอ้โหเนื้อฟรี
มันจะบ้ามากไปแล้วไอ้พวกนั้นไอ้ฉลามพวกนั้นมันคิดว่ามันตัวใหญ่ไขมันเยอะสินะ ฉันจะไม่ยอมให้แกมาครอบครองทะเลนี้อย่างแน่นอนเอาละก่อนอื่นต้องกินเจซะก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมากินพืชผักผลไม้รวมกันก่อน มานี่ อร่อยมาก นี่ขอเก็บเงินไว้ก่อนเผื่อว่าเราตายนะฮะไหนตัวไหนโอ้โหเจ้าฉลามตัวนั้นเนี่ยสงสัยเราต้องกินเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ยขอกินไอ้เจ้าปลาตะเพียนนี่ก่อน
เอ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
นี่
มานี่
โอ้โห ขอตายแป๊บ อย่า อย่าทำอย่าทำ
ไม่เข้าใจอ่ะทำไมมันต้องมาฆ่าเราด้ เราเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะ
ไปเก็บตังค์ใหม่ไส้หนู ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมขอแก้แค้นแทนพี่หลามละกัน ในเจ้าปลาฉลามพวกนั้นเราจะไม่ยุ่งกับมัน
เราจะโอ้ยเนื้อฟรีเนื้อฟรีขอเนื้อฟรีก่อนโอ้โห
อันนี้มันเนื้อปลาทูน่าชัดๆขอกินแป๊บ ไม่มีใครเห็นใช่ไหมว่าฉันมากินอ๋อ
รีบหนีรีบหนีหนีหนีอุ้ยอุ้ยก่อนหนีกินเนื้อก่อนโลภมากโลภ
มากลาภหาย เพื่อนนายโอเคไหมฉันโอเค เป้าหมายสูงสุดของเราคือการฆ่าเจ้าปลาฉลามยักษ์ตัวนั้น แอบซุ่ม แอบซุ่มโอ้โห ตรงนี้มีปลาไหลไฟฟ้าด้วยนะคะทำยังไงดีล่ะเฮ้ยเราต้องหนีจากตรงนี้
ปื๊ดโอ้โหเทอร์โบเทอร์โบอุ้ย
เฮ้ยกุ้งแห้งเฮ้ยกุ้งแห้งพวกเรามากินกุ้งแห้งเร็วอ้าวแล้วแกกินกุ้งแห้งไปคนเดียวเนี่ยนะทำไมไม่แบ่งฮะไอ้เขียวพ่อครับแม่ครับ ใครทำพวกท่านผมจะไปล้างแค้นให้มันเองเจ้าปลาหมึกเจ้าปลาหมึกมันทำพวกเรา
ไอ้ปลาหมึกตัวนั้นใช่ไหมโอ้โหไม่ไปแล้ว <laughs> โอ้โหตัวใหญ่ไป
กัดใครก็ไม่ได้สักคนสงสัยต้องกินอาหาร เฮ้ยอย่าเอาไปดิ
โอ้ยฉันไม่ได้จะกินอันนั้นฉันจะกินแกนี่แหละ
โอ้ย
ยังเหลืออันนี้อีกหนึ่งอัน โอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ได้มา30โอ้โห
ไอ้
นักเลงนักเลงนักเลงต้องรีบหนีก่อนต้องรีบหนีก่อน
ลุมมันลุมมันโอ้โหลุมมัน
โอ้โหนี่ไม่มีสีเขียวสักตัวเลยเห็นชะตากรรมของตัวเองไปดีกว่า
โอ้ยนี่มันปลาทูน่า
มานี่เลยปลาทูน่ามาฉันรู้ว่าฉันฆ่าแกได้แน่นอนตัวฉันใหญ่พอสมควร
โอ้ยแกอย่าทำฉันแกอย่าทำฉันโอ้โหฉันเห็นปลาทูน่าอีกตัวนึงอยู่ข้างล่าง นี่หลับตาหลับตาหลับตาเถอะนะ เคลิ้ม
มานี่มานี่เลย
โอ้โหแกอย่ารู้ไหมว่าพวกฉันเยอะแค่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้อุ้ยอุ้ยรู้แล้วรู้แล้วฉันต้องรีบไปฉันต้องรีบไปจากที่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดมันไหลเลือดมันไหลเลือดมันเหลือสอง
ชอบผักชอบผักชอบผักกินผักกินผักกินผัก
โอ้ยพี่เบิ้ม
พี่เบิ้มยักษ์เขียวตัวใหญ่พี่ครับผมจะติดตามพี่ไปตลอดชีวิต
ฉันมาแช่ตะไคร่น้ำเดี๋ยวฉันก็ไปละ ดูสิว่าพี่เบิ้มตัวนี้เนี่ยน่าจะกัดปลาฉลามได้นะคะแป้งคิดว่าตัวมันใหญ่พอสมควรเลยอะถ้าลุมกันหลายๆตัวนะน่าจะกัดได้แน่นอนโอ้ยไปกัดอะไรปลาตัวเล็กๆแล้วตัวก็ใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยเนี่ยเฮ้อ
โอ้โหอย่ามากัดฉันเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยรู้ไหมที่นี่แหละถิ่นใครอย่ามากัดลูกกระจอก
โอ้โหเลือดไหลอาบเต็มไปหมดเลยนะคะเฮ้ยมาช่วยกัน
เดี๋ยวฉันจะรออาหาร
<laughs> สุดยอด เอาตัวนี้ปลาไหลไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้าช่วยกันช่วยกันช่วยกันลุมลุมลุมโอ้โอ้กินกินไม่ได้สักตัวเลยไม่ได้สักตัวเลยขี้งกจัง
แอบในปะการัง ดูปลาพวกนั้นดิกำลังว่ายน้ำกันอย่างมีความสุขเฮ้ยวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนดีสยามเซ็นเตอร์ไหมแกฉันจะไปเที่ยวแถวปะการังตรงนั้นน่ะ
จูจอมโอ้โหไม่ต้องแย่งกัน
ไม่พี่เอาไปเลยพี่เอาไปเลยพี่ไปเลย
มานี่นะแม่สาวน้อยมา
ไม่อย่าทำอย่ากระทำชำเราหนู
มานี่มานี่ ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้วโอ้โหมันดิ้นหลุด
เร็วมาก
มานี่อย่าเพิ่งไปตาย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 โอ้โห
หน้าตา
เพื่อน นิสัย
แกนี่เห็นแก่ตัวมากเลยนะฉันขอโทษฉันติดนิสัยจากแม่แกมา
แปลงร่างฉลาม ฉลามกินทุกอย่างที่ขวางหน้าโอ้โห นี่ฉลามตรงนี้พวกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยพวกเดียวกันพวกเดียวกัน เพื่อนนี่นายพวกเดียวกับฉันหรือเปล่า
ใช่เราเป็นสายพันธุ์เดียวกันแม่นายกับแม่ฉันคือคนเดียวกันส่วนพ่อเราคนละคน
โอ้โหแม่ฉันมีชู้เหรอเนี่ย
ไปพวกเรา นี่นายเห็นอันนั้นหรือเปล่านะฉลามตัวนั้นน่ะมันกัดฉันบ่อยมากเลยนะฉันจะไปฆ่ามันนายคิดว่าไง
โอ้ไม่เอาหรอกเพื่อนมันตัวใหญ่เกินไปน่ะนายต้องพัฒนาตัวเองก่อน
เฮ้ยพวกปลาไอ้พวกปลาเขียวพวกปลาเขียว กินตะไคร้แป๊บมานี่นี่นะนี่นะ เพื่อนเพื่อนช่วยด้วยไอ้ปลาตัวนั้นมันกัดฉัน
อุ้ยดูนี่สิดงสวรรค์ชัดๆถ้าฉันกินตรงนี้หมดทุกตัวแล้วก็ไอ้เจ้าฉลามตัวนั้นน่ะไม่พนามือฉันหรอก
มาขอสักตัว มาได้แล้วโอ้ยหวานหอม
เฮ้ย ปลาแปะตัวนี้มันหน้าตาน่าเกลียดจังเลยแกอายุเท่าไหร่เนี่ยฉันอายุ110 ปีละ
โอ้ยปากมันดูปากมัน มาสู้กันหน่อย ฉันจะกินแกเนี่ยแหละกินแกเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะฆ่าปลาฉลามนั่นได้แน่นอน โอ้ย
อาแปะรอยเลย ไม่ต้องกลัวฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆแล้วก็กินแกคู่กับน้ำสลัด หอมมาก หอมหวาน ไอตัวนี้ไม่เจียมตัวซะเลยตัวแกเนี่ยได้กระตุ๋ยเดียวฮะ ฉันเป็นปลาไหลไฟฟ้าเจียวนะเฟยโอ้ยทำยังกับเป็นปลาไหลแห้งเลย
เอาอีกแล้วโอ้ยไม่อยากเกิดใหม่ไม่อยากเกิดใหม่เราต้องมาสู้กัน
ฉันจะกัดแกฉันจะกัดแกอีกครั้งหนึ่งโอ้ยแต่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ตามจิกตามกัดมานี่โอ้โห
โอ้โห มา โอ้ย ได้เยอะเลยค่ะ ได้เยอะมากๆ
กินเนื้อเจ้าปลาหุ้มเกาะนี้เนี่ยฮะอยู่ได้เป็น10 ปีเลยนะเนี่ย
อุ้ยนั่นมันตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยปูเสฉวนสวัสดีครับคือผมกำลังจะหาทางกลับบ้านนะครับหาทางกลับบ้านเหรอ
มาให้ฉันช่วยนำทางนายไปสู่บ้านเกิดนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเลือดเราน้อยมากๆเลยอะถ้าเราไปสู้กับมันตอนนี้นะคะน่าจะตาย อุ้ย
เมื่อกี้ปลาอะไรอะ
เหมือนเราดูดเข้าไปเลยเมื่อกี้โอ้โหย อย่ายุ่งอย่ายุ่งโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ลุยมาเลยเพื่อนลุยมาเลยโอ้สุดยอดเลยได้กินเนื้อปลาฉลามด้วย มาแบ่งกันมาแบ่งกันมาแบ่งกันอร่อยจังเลย
ถ้าเป็นตัวนี้แล้วก็ เจ้าฉลามตัวนั้น
เอ้ยกัดเพื่อนเราอะกัดเพื่อนเราอุ้ยฉันจะไปช่วยแกเองฉันจะไปช่วยโอ้ตรงนี้เต็มเลยค่ะตรงนี้เต็มเลยมานี่โอ้โหง้างปากทีมากัดกัดโอ้ยไม่ไหวอะไม่ไหวฉลามมันกัดเร็วมากกัดแรงมากเพื่อนช่วยหน่อย
แถวนี้เมื่อกี้ฉันเห็นนะเมื่อกี้แกดูมันกินดิ ยังกับปลาตากแห้งเลยอะ
แฮ่ อร่อย
เอาเลยค่ะดูเหมือนการล้างแค้นในวันนี้นะคะจะไม่สำเร็จค่ะแต่ครั้งหน้าเนี่ยต้องสำเร็จแน่ๆเลยสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
เฮ้ยพวกเราจะฆ่าตัวอะไรกันดีแต่ไม่เอาปลาฉลามนะฉันกลัวไอ้พวกขี้ป๊อต